หลังคาโรงรถไม่มีเสาแบบสวยๆ ShinkoLite KUNNAPAB by SCG หลังคาโรงรถแบบไม่มีเสาเป็นหลังคาที่กำลังเป็นที่นิยม เนื่องจากไม่มีสิ่งบดบังทัศนียภาพของการมอง ข้อจำกัดของหลังคาโรงรถแบบไม่มีเสา คือ ระยะยื่นของหลังคาจะไม่สามารถยื่นออกไปได้เยอะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะไม่เกิน 2-3 เมตร ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของตัวบ้านหรืออาคารที่ใช้ยึดหลังคา โครงสร้างของโครงหลังคาและน้ำหนักของหลังคา โรงรถแบบไม่มีเสาที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันคือ ShinkoLite KUNNAPAB by SCG หลังคาอะคริลิกแผ่นเรียบ มีทั้งแบบโปร่งแสงรุ่นฮีทคัตกันความร้อน และแบบทึบรุ่นเฉดซีรีส์สีขาวมุก ราคาของหลังคาโรงรถแบบไม่มีเสาจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อตารางเมตร ขึ้นอยู่กับหน้างานจริง สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่าย โทร 0955150600 LINE @คุณภาพ สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์ ShinkoLite KUNNAPAB ใน Google